ห่อเหี่ยวไม่อยากทำงานแต่ก็ต้องทำทำอย่างไรดีถึงจะทำอย่างมีความสุขเมื่อเรารู้สึกเหนื่อยท้อใจหรือห่อเหี่ยวกับบทบาทหน้าที่การงานที่ทำเป็นการดีที่จะระลึกถึงพระธรรมสดุดีบทที่42ข้อที่11บอกกับจิตใจของตัวเองว่าจิตใจของข้าพเจ้าเอ๋ยไฉนเจ้าจึงฟออยู่ไฉนเจ้าจึงกระสับกระส่ายอยู่ภายในข้าพเจ้าจงหวังใจในพระเจ้าเพราะข้าจะยกย่องพระองค์อีกพระองค์ผู้ทรงเป็นพระผู้ช่วยและเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้าบอกกับจิตใจตัวเองปลอบใจตัวเองคนอื่นไม่มีมาปลอบใจเราไม่เป็นไรปลอบตัวเองว่าใจเอ๋ยไม่เป็นไรเดี๋ยวการช่วยกู้ของพระเจ้าก็จะมาพระเจ้าจะปกป้องพระเจ้าจะคลี่คลายสถานการณ์พระองค์จะอวยพระพรในสิ่งที่ทำในฮิบรูบทที่13ข้อที่5แนะนำว่าจงพอใจในสิ่งที่ท่านมีอยู่เพราะว่าพระเจ้าตรัสว่าพระองค์จะไม่ละทิ้งท่านหรือทอดทิ้งท่านเลยวันนี้เนี่ยไม่ว่าเรามีบทบาทอะไรก็แล้วแต่เป็นบทบาทตอกต่อยในที่ทำงานเป็นงานโอ้โหที่แสนน่าเบื่อที่ต้องทำหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นกับเราตอนนี้เรารู้ว่าไม่ใช่บังเอิญที่เรามาอยู่ในบทบาทหรือตำแหน่งนี้แต่เป็นแผนการอันลึกซึ้งและดีเลิศของพระเจ้าสิ่งที่เราควรทำก็คือยอมจำนนต่อแผนการของพระเจ้าทำในส่วนของเราวันนี้ให้ดีที่สุดโอเควันพรุ่งนี้อาทิตย์หน้าเดือนหน้าถ้าพระเจ้าเปิดโอกาสเปลี่ยนงานใหม่หรือมีอะไรเกิดขึ้นเราก็ค่อยว่ากันเนาะแต่ที่แน่ๆวันนี้เนี่ยเราอยู่ในตำแหน่งงานนี้อยู่ในบทบาทหน้าที่นี้ไม่ใช่บังเอิญแต่อยู่ในแผนการของพระเจ้าดังนั้นให้เราทำในส่วนที่เราทำได้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็วางใจในพระองค์พระคัมภีร์บอกเพราะพระองค์จะไม่ทอดทิ้งท่านพระองค์จะไม่ละทิ้งท่านไอ้สิ่งที่ท่านทำเนี่ยพระองค์ทรงรับรู้ว่าท่านทำด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความยอมจำนนต่อพระเจ้าว่าพระเจ้าให้ฉันมีบทบาทนี้มีตำแหน่งนี้ฉันก็สัตย์ซื่อในส่วนที่ฉันทำนี่แหละและพระเจ้าจะทรงอวยพระพรในความซื่อสัตย์ของเรานั่นเองอย่างไรก็ดีในช่วงที่รู้สึกท้อใจเหน็ดเหนื่อยแบกภาระหนักเหลือเกินทำให้ชวนนึกถึงพระคัมภีร์มัทธิวบทที่11ข้อที่28 29บอกว่าบรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยแบกภาระหนักเชิญมาหาพระเยซูแล้วพระองค์จะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพักวันนี้เหนื่อยเหลือเกินเหนื่อยเหลือเกินทำยังไงดีมาหาพระเยซูท่ามกลางความเหนื่อยนั่นแหละแล้วบอกกับพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าเหนื่อยเหลือเกินหนักเหลือเกินเครียดเหลือเกินขอฝากเอาไว้กับพระองค์เอาภาระเอาแอกของเราเนี่ยมอบให้กับพระเจ้าทูลไว้กับพระองค์มาหาในที่นี้ไม่ใช่มาหาเจ้าเอสวัสดีเท่านั้นฮะมาแล้วก็นำภาระหนักของเราเนี่ยทูลฝากมอบไว้กับพระเจ้าสุดแล้วแต่พระองค์แล้วพระเยซูก็แนะนำว่าแล้วทำยังไงต่อจงเอาแอกของเราแบกไว้แล้วเรียนจากเราเพราะว่าเราอ่อนสุภาพใจอ่อนโยนแล้วใจของท่านทั้งหลายจะได้พักก็คือให้เราเปิดพระคำของพระเจ้าแล้วก็ค้นดูในพระคำของพระเจ้าว่า เอ๊ะในท่ามกลางเจ้านายที่งี่เง่าแบบนี้เพื่อนที่ชอบใส่ร้ายป้ายสีแบบนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้มันช่างน่าท้อใจน่าห่อเหี่ยวแบบนี้เนี่ยพระคัมภีร์สอนเราให้เราตอบสนองอย่างไรทำอย่างไรแล้วเราก็เอาแอกของพระองค์เนี่ยที่พระองค์สอนเอาไว้เนี่ยให้เราทำเนี่ยเราก็ทำตามนั้นแล้วพระเยซูสัญญาว่าไอ้ภาระต่างๆมันจะเบาพอเหมาะแล้วก็มันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีอย่างแน่นอนดังนั้นวันนี้คำแนะนำก็คือว่าหนุนใจตัวเองบอกไม่เป็นไรจงหวังใจในพระเจ้านะความช่วยเหลือจากพระเจ้ามาแน่นอนแล้วก็สัตย์ซื่อในส่วนที่เราทำพอใจในสิ่งที่เราเป็นอยู่มีอยู่นั้นทำอย่างสัตย์ซื่อนำภาระหนักของเราร้องทูลต่อพระเจ้าดูว่าพระองค์สอนให้เราทำยังไงแล้วก็ทำตามนั้นที่เหลือสุดแล้วแต่พระองค์ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงแล้วแต่พระเจ้าแล้วเชื่อว่าเมื่อเราทำอย่างนี้อย่างจริงใจไปสักระยะหนึ่งเราจะพบสันติสุขในพระเจ้าท่ามกลางงานที่น่าท้อใจน่าเบื่อเราสามารถยิ้มได้ท่ามกลางบรรยากาศที่ไม่น่าจะยิ้มได้เลยครับ